สำนักงานขนส่งจังหวัดตรังจัดประมูลเลขทะเบียนรถสวยเพื่อหารายได้เข้ากองทุนความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน แหล่งท่องเที่ยวทางบกในพื้นที่จังหวัดตรังประสบปัญหาภัยแล้งฝนทิ้งช่วงทำให้นักท่องเที่ยวผิดหวังที่จะเที่ยวน้ำตก รายละเอียดติดตามได้จากกนิษาเฟื่องธุระในข่าวตรังยามบ่าย สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่รายการข่าวตรังยามบ่ายค่ะประจำวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด มีนาคมนะคะพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กับดิฉันวรรณวิสาเฟื่องธุระค่ะ ข่าวแรกวันนี้ค่ะสำนักงานขนส่งจังหวัดตรังค่ะจัดประมูลเลขทะเบียนรถสวยนะคะจำนวน สามร้อยเอ็ด ป้ายค่ะในหมวดอักษรกไก่ชอชิงนะคะมีผู้ให้ความสนใจเข้าร่วมประมูลเป็นอย่างคับคั่งเลยค่ะ นายจิรุตวิสารจิตรองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกและนายนิมิตนิลวัฒน์หัวหน้าสำนักงานจังหวัดตรังเป็นประธานและร่วมในพิธีการประมูลป้ายทะเบียนรถสวยครั้งที่สี่ของจังหวัดตรังในหมวดกไก่ชอชิงก้าวหน้ามีโชคฉลกดีสำหรับการประมูลป้ายทะเบียนรถสวยในครั้งนี้ค่ะมีผู้สนใจลงทะเบียนไว้จำนวน สามร้อยยี่สิบเก้า รายมากถึง สามร้อยหกสิบเก้า หมายเลขโดยหมวดที่หนึ่งค่ะมีผู้สนใจจองแล้ว สี่สิบเอ็ด หมายเลขหมวดที่สอง แปดสิบเก้า หมายเลขหมวดที่สาม สองร้อยสามสิบสี่ หมายเลขรวมเป็นเงินทั้งสิ้น หกแสนสี่หมื่นสองพัน บาทโดยผู้ชนะการประมูลสามารถทำการซื้อขายหรือให้ใช้สับเปลี่ยนกับรถคันเก่าที่มีอยู่เดิมค่ะหรือโอนกันได้ตามกฎหมายและสิ่งสำคัญก็คือเงินทุกบาทที่ได้จากการประมูลหมายเลขทะเบียนรถในครั้งนี้ค่ะจะนำเข้ากองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนและนำไปใช้จ่ายเพื่อสนับสนุนในการรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนเช่นเทศกาลปีใหม่เทศกาลสงกรานต์กิจกรรมอาชีวะร่วมด้วยช่วยประชาชนตรวจรถก่อนใช้ปลอดภัยแน่นอนโครงการสนามจราจรเยาวชนโครงการขนส่งจราจรสอนน้องใช้รถใช้ถนนรวมทั้งการจัดหาซื้ออุปกรณ์ช่วยเหลือให้กับผู้พิการอันเนื่องมาจากประสบภัยที่เกิดจากใช้รถใช้ถนนได้แก่แขนเทียมขาเทียมรถนั่งสำหรับผู้พิการไม้เท้าไม้ค้ำยัน แผ่นป้ายทะเบียนทุกแผ่นค่ะได้ผ่านการทำพิธีอธิษฐานจิตและปิดทองแผ่นป้ายรถป้ายทะเบียนรถสวยนะคะโดยพระครูอดุลคุณาทานค่ะเจ้าอาวาสวัดนิคมประทีปหรือวัดโคกหล่ออีกด้วยค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศของงานนะคะ ค่ะและสำหรับงานนี้นะคะนอกจากผู้ประมูลนะคะจะได้เลขทะเบียนรถสวยที่ถูกใจกันแล้วนะคะก็ยังได้ร่วมทำบุญกันอีกด้วยค่ะ ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะ เมื่อกี้ก็เป็นเรื่องของการประมูลเลขทะเบียนรถสวยกันแล้วนะคะ วันนี้ค่ะมีเรื่องประชาสัมพันธ์ความรู้นะคะ ในเรื่องของป้องกันและลดอุบัติเหตุทางท้องถนนค่ะ วันนี้นะคะจะประชาสัมพันธ์ในเรื่องของบริเวณใดห้ามจอดนะคะ มี สิบห้า ข้อด้วยกันค่ะคุณผู้ชมคะ ข้อแรกนะคะ ห้ามจอดบนทางเท้าค่ะ ข้อที่สองนะคะ ห้ามจอดบนสะพานหรือในอุโมงค์ค่ะ ข้อที่สามนะคะ ห้ามจอดในทางร่วมทางแยกหรือในระยะ สิบ เมตร จากทางร่วมทางแยกค่ะข้อที่สี่นะคะ ในทางข้ามหรือในระยะ สาม เมตร จากทางข้ามค่ะ ข้อที่สี่ ข้อที่ห้านะคะ บริเวณที่มีเครื่องหมายห้ามจอดค่ะ ข้อที่หกค่ะ ห้ามจอดในระยะ สาม เมตร จากท่อน้ำดับเพลิงค่ะ ข้อที่เจ็ดนะคะ ห้ามจอดในระยะ สิบ เมตรค่ะ จากที่ตั้งสัญญาณจราจรค่ะ ช่วงแรกนะคะ เราก็จะมาให้ความรู้กันใน เจ็ด ข้อค่ะ และก็ ข้อหลังต่อไปนะคะ เดี๋ยวติดตามได้ในช่วงท้ายของรายการค่ะ คุณผู้ชมคะ ข่าวต่อไปค่ะ เทศบาลตำบลโคกหล่อค่ะ จัดโครงการฝึกอบรมอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนนะคะ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพความรู้ความสามารถในการป้องกันภัยค่ะ เช้าวันนี้ที่เทศบาลตำบลโคกหล่อ อำเภอเมืองจังหวัดตรัง นายนิพนธ์สิริธร ปลัดจังหวัดตรัง เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการฝึกอบรมอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน หรืออปพร โดยมีนายธนกิจภูมิมาศ นายกเทศบาลตำบลโคกหล่อ นายกฤษณฤทธิ์ศรีใหม่ ปลัดเทศบาลตำบลโคกหล่อ และสมาชิกสภาเทศบาล กำนันผู้ใหญ่บ้าน และประชาชนตำบลโคกหล่อให้การต้อนรับ การจัดฝึกอบรมโครงการฝึกอบรมอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนในครั้งนี้ค่ะ ได้มีวัต- เอ่อ ได้มีวัตถุประสงค์นะคะ เพื่อให้อาสาสมัคร ป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนได้มีความรู้ในหลักวิชาการทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ เพื่อจะได้นำความรู้ดังกล่าวค่ะ ไปปฏิบัติภารกิจได้อย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพ เนื่องจากอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนนะคะ เป็นกำลังสำคัญอย่างยิ่งในกรณีที่เกิดสาธารณภัยต่างๆค่ะ โดยเฉพาะในช่วงหน้าแล้งนี้นะคะ อาทิค่ะ การเกิดเพลิงไหม้ในชุมชนค่ะ เพื่อให้การช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพสำหรับการจัดฝึกอบรมโครงการฝึกอบรมอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนในครั้งนี้นะคะ ได้จัดอบรมเป็นรุ่นที่สองค่ะ มีอาสาสมัครเข้าร่วมฝึกอบรมกว่า ห้าสิบ คนค่ะ ค่ะ ข่าวต่อไปค่ะ แหล่งท่องเที่ยวทางบกนะคะ โดยเฉพาะน้ำตกในพื้นที่ของจังหวัดตรังค่ะ ประสบปัญหาฝนทิ้งช่วงนะคะ ทำให้นักท่องเที่ยวผิดหวังที่จะเที่ยวน้ำตกค่ะ ต้องไปเที่ยวบริเวณชายทะเลกันแทนค่ะ จังหวัดตรังเริ่มที่จะประสบปัญหาภัยแล้ง เนื่องจากในช่วงนี้ค่ะของทุกปีจะเกิดภาวะฝนทิ้งช่วง และคาดว่าในปีนี้ค่ะภัยแล้งจะมีความรุนแรงมากขึ้น เพราะสภาพอากาศมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ซึ่งประชาชนได้เตรียมความพร้อมในการรับมือสถานการณ์ภัยแล้ง ในการจัดเตรียมพาหนะกักเก็บน้ำเอาไว้นะคะ เมื่อใช้ ใช้เมื่อเกิดในภาวะภัยแล้งค่ะ ซึ่งพื้นที่ประสบภัยนะคะ ส่วนใหญ่จะอยู่บนพื้นที่สูงค่ะ หรือในบริเวณที่มีแหล่งน้ำขนาดเล็กไม่เพียงพอต่อความต้องการใช้น้ำของประชาชน นอกจากนี้ค่ะภาวะภัยแล้งนะคะได้ส่งผลกระทบต่อแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติของจังหวัดตรังโดยเฉพาะแหล่งท่องเที่ยวบริเวณน้ำตกที่มีอยู่หลายแห่งค่ะโดยเฉพาะน้ำตกอ่างทองอำเภอสิเกาจังหวัดตรังซึ่งเป็นปริมาณน้ำซึ่งมีปริมาณน้ำที่ไหลลงมาจากภูเขานะคะมีปริมาณลดลงจนนักท่องเที่ยวไม่สามารถลงไปเล่นน้ำได้ค่ะเนื่องจากมีน้ำน้ำลักษณะขุ่นค่ะคุณผู้ชมคะทำให้นักท่องเที่ยวนะคะผิดหวังค่ะต้องหันไปท่องเที่ยวทางทะเลแทนการเที่ยวน้ำตกค่ะ ค่ะสำหรับ ช่วงหน้าแล้งนี้นะคะปริมาณน้ำอาจจะลดลงนะคะ ในบริเวณน้ำตกนะคะแต่อย่างไรก็ตามคุณผู้ชมคะจังหวัดตรังเองก็มีแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจนะคะอีกมากมายค่ะ อาจจะเปลี่ยนจากการเที่ยวน้ำตกนะคะไปท่องเที่ยวทางทะเลแทนเพราะช่วงนี้ทะเลนะคะมีความสวยงามมากเลยค่ะถ้าได้ลองไปเที่ยวแล้วก็คงไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ ต่อไปค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่แล้วก็กลับมาพบกับช่วงต่อไปของรายการค่ะ
ทำหน้าที่กลั่นกรองกฎหมาย ควบคุมการทำงานของรัฐบาล และถอดถอนนักการเมืองที่ทุจริต อย่าลืมนะคะ ผู้ที่ลงทะเบียนขอใช้สิทธิเลือกตั้งสว ในเขตและนอกเขตจังหวัด วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พบกันที่หน่วยเลือกตั้งกลาง โรงเรียนสภาราชินีสอง ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาจนถึง สิบห้านาฬิกา
หยุดความรุนแรง ยุติความขัดแย้ง หันมาสร้างสังคมให้เป็นสุข ด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง
ระบอบประชาธิปไตยเป็นระบอบการเมืองของประชาชนโดยประชาชนและเพื่อประชาชนมาช่วยกันสร้างประชาธิปไตยให้เข้มแข็งด้วยการขวนขวายศึกษาหาความรู้พัฒนาตนเองใช้สิทธิและหน้าที่พลเมืองที่ดีเข้าไปแสดงความคิดเห็นมีส่วนร่วมในการบริหารบ้านเมืองร่วมตัดสินใจในการใช้ทรัพยากรของชาติร่วมพัฒนาเศรษฐกิจสังคมทั้งระดับชุมชนจังหวัดและประเทศอย่างแข็งขันด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง ขั้นตอนการลงคะแนนเลือกตั้ง ตรวจสอบรายชื่อแสดงตนลงคะแนนลงลายมือชื่อ รับบัตรเลือกตั้งหนึ่งใบ เข้าคูหากาเบอร์เดียว หนึ่งเสียงรวมใจ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แปดนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภา มาเลือกคนดีที่ไม่ซื้อเสียงและไม่แอบอิงนักการเมืองมาเป็นสมาชิกวุฒิสภา
สังคมในระบอบประชาธิปไตยเป็นสังคมที่ยอมรับในความแตกต่าง การร่วมมือและการประนีประนอมนำไปสู่ฉันทามติ มหาตมะคานธี มหาวีรบุรุษของอินเดีย ตัวแทนแห่งสันติภาพกล่าวไว้ว่า การขาดความอดกลั้นคือรูปแบบหนึ่งของความรุนแรง และเป็นอุปสรรคของการเจริญเติบโตของจิตวิญญาณประชาธิปไตย หันหน้าพูดคุยกัน ยุติความขัดแย้งทางความคิด ยึดผลประโยชน์ส่วนรวมเป็นสำคัญ ด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง
อย่าปล่อยให้หนึ่งสิทธิ์ของคุณไร้ความหมาย อย่าปล่อยให้หนึ่งเสียงเป็นแค่ความหวัง รวมพลังไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภา สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา เข้าคูหากาเบอร์เดียว วันอาทิตย์ที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อย่าลืมไปเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภากันนะคะ
เลือกระหว่างขับรถช้าๆและถึงที่หมายด้วยความปลอดภัย หรือขับรถเร็วแป๊บเดียวก็ถึงแต่คุณอาจจะประมาทจนเกิดอุบัติเหตุบาดเจ็บหรือเสียชีวิต คุณจะเลือกข้อไหน ลดใช้ความเร็วขณะขับรถ ตั้งสติก่อนสตาร์ทเพื่อความปลอดภัยของตัวคุณและคนที่คุณรักด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง
น้ำเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่า เป็นแหล่งสร้างชีวิต สร้างอาหาร ใช้เพื่อการอุปโภคบริโภค การเกษตร อุตสาหกรรม การคมนาคม ผลิตไฟฟ้า และการท่องเที่ยว ร่วมกันอนุรักษ์และพัฒนาแหล่งน้ำ เพื่อให้มีน้ำใช้อย่างเพียงพอตลอดไป
ค่ะ ต่อไปนะคะเรามารับชมสารคดีพิเศษนะคะในชื่อตอนสารคดีความสุขของแผ่นดินนะคะในชื่อตอนสายใยรักแห่งครอบครัวจะเป็นอย่างไรติดตามรับชมได้เลยค่ะ
สังคมไทยในกระแสโลกาภิวัตน์ได้มีการเปลี่ยนแปลงทั้งในด้านเศรษฐกิจสังคมและการเมืองอย่างรวดเร็ว ก่อให้เกิดผลกระทบต่อโครงสร้างทางสังคมและวัฒนธรรม และการดำรงชีวิตของคนไทยเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งได้เกิดช่องว่างระหว่างคนจนกับคนรวย เกิดการย้ายถิ่นที่อยู่อาศัย วัยแรงงานละทิ้งอาชีพการเกษตรที่เคยเป็นอาชีพดั้งเดิม ไปหางานทำในเมือง เพื่อรายได้ที่แน่นอนกว่าทำให้เด็กผู้สูงอายุและคนพิการถูกทอดทิ้งให้อยู่ตามลำพัง ครอบครัวขาดความเข้มแข็ง จากสถานการณ์ดังกล่าว สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร จึงได้มีพระกระแสรับสั่งเรื่องโครงการสายใยรักจากแม่สู่ลูก โดยมีวัตถุประสงค์ให้ความสำคัญในการรณรงค์ปลูกจิตสำนึกของสังคมไทย ให้เห็นความสำคัญของสถาบันครอบครัว และให้ความสำคัญในการดูแลเด็กและเยาวชนและสนับสนุนให้มีโครงการต่างๆอย่างเหมาะสม ในการแก้ปัญหาเพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับสถาบันครอบครัว โดยพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายา ได้น้อมนำพระกระแสรับสั่งมาดำเนินงาน โดยทรงติดตามโครงการที่จังหวัดตรัง ซึ่งได้จัดทำโครงการตำบลนมแม่เพื่อสายใยรักแห่งครอบครัวบางสักอำเภอกันตังจังหวัดตรัง โดยมีโรงพยาบาลกันตัง สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตรัง และกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข ได้พัฒนาความรู้ นมแม่ไม่ใช่แค่อาหาร แต่คือรากฐานสร้างชีวิตคน พร้อมปรับวิธีคิดในการจัดทำแผนพัฒนาตำบล และการบริหารจัดการโครงการให้แก่แกนนำชุมชน อสมนมแม่ ประชาชน และหน่วยงานในโครงการสายใยรักแห่งครอบครัว พร้อมให้การสนับสนุนองค์ความรู้ในแต่ละสาขาฝึกวิชาชีพ สร้างรายได้แก่ประชาชน ซึ่งมีองค์การบริหารส่วนตำบลได้ร่วมกันกำหนดวิสัยทัศน์ว่า ลูกหลานคนบางสักเลี้ยงด้วยความรักฟูมฟักด้วยนมมารดา เพื่อเด็กพัฒนาการสมวัย และใช้แผนที่เดินทางยุทธศาสตร์เป็นเครื่องมือในการบูรณางาน สร้างการมีส่วนร่วมของชุมชน นับเป็นโครงการที่ทั้งสองพระองค์ทรงมอบให้แก่ประสบนิกรชาวไทย เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต และเชื่อมโยงวงจรของคนทุกช่วงทุกวัย ให้อยู่ร่วมกันในครอบครัว ชุมชนและสังคม ด้วยสายใยรักที่รักใคร่ กลมเกลียว มีความเอื้ออาทรต่อกัน อันจะก่อให้เกิดความยั่งยืน และจะเป็นรากฐานที่สำคัญต่อความมั่นคงของชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์
ค่ะ ต่อไปนะคะเรามารับชมสกู๊ปข่าวพิเศษนะคะ เรื่องทางออกของการเมืองไทยค่ะ การเลือกตั้งที่ดีต้องคำนึงถึงผู้ใช้สิทธิ์นะคะ จะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
มาจากพื้นฐานในส่วนของผู้มีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้ง กล่าวคือ ผู้เลือกตั้งจะต้องเป็นผู้มีวิถีชีวิตและจิตวิญญาณประชาธิปไตย มีความรักใน ทางการเมืองของตนเอง และเป็นผู้เชื่อมั่นศรัทธาในการเมืองประชาธิปไตยอย่างแท้จริง ผู้มีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งต้องเป็นมนุษย์ประชาธิปไตยที่แท้จริง จึงจะทำให้เกิดการเลือกตั้งที่ดีในระบอบประชาธิปไตยได้เพราะถ้าไม่ใช่มนุษย์ประชาธิปไตยที่แท้จริง เป็นมนุษย์ประชาธิปไตยจอมปลอม หรือเป็นเพียงเปลือกนอก รู้แต่จะลงคะแนนเลือกใครหรือเบอร์ใดพรรคใด แต่ไม่รู้แม้แต่น้อยว่าคนที่เลือกมีความคิดอ่าน มีประวัติความเป็นมาอย่างไร เป็นนักประชาธิปไตยที่แท้จริงหรือไม่ ทำให้การเลือกตั้งที่เกิดขึ้นไม่ส่งผลดีแก่สังคมได้เลย มนุษย์ประชาธิปไตยต่างจากมนุษย์เผด็จการ หรือมนุษย์ที่ไม่เป็นประชาธิปไตย เพราะมนุษย์ประชาธิปไตยไม่ว่าจะคิด พูด ทำ หรือออกเสียงเลือกตั้ง ล้วนเป็นไปภายใต้กรอบของประชาธิปไตย คือความมีอิสระ เสรีภาพ เสมอภาค และเชื่อมั่นศรัทธา ในความสามารถ และศักดิ์ศรีแห่งความเป็นมนุษย์ของทุกคน ปราศจากการดูหมิ่นดูแคลนคนอื่น ไม่รังเกียจว่าคนจน คนรวย คนโง่คนฉลาดหรือคนเมือง คนบ้านนอก มนุษย์ประชาธิปไตยจึงมองคนอย่างเป็นธรรมชาติ และเชื่อมั่นว่าคนสามารถเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้ ถ้าได้รับโอกาสที่ดี อันเป็นผลมาจากการเมืองที่ดี คือการเมืองประชาธิปไตยที่แท้จริง ดังนั้นการเลือกตั้งที่ดีในระบอบประชาธิปไตยจะเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าไม่มีมนุษย์ประชาธิปไตยที่แท้จริงจำนวนมากเพียงพอร่วมกันขับเคลื่อนถ้าผู้มีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งอยากได้การเลือกตั้งที่ดี ก็ต้องปรับตัวมาเป็นมนุษย์ประชาธิปไตยที่แท้จริงให้ได้เสียก่อน
ค่ะ ต่อไปนะคะเรามาติดตามรับชมราคาสินค้าทางการเออขออภัยค่ะคุณผู้ชมคะ ต่อไปเดี๋ยวเราไป รับชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่นะคะ แล้วกลับมาพบกับช่วงต่อไปของรายการค่ะ
ถ้าให้คุณเลือกระหว่างขับรถช้าๆและถึงที่หมายด้วยความปลอดภัย หรือขับรถเร็วแป๊บเดียวก็ถึงแต่คุณอาจจะประมาทจนเกิดอุบัติเหตุบาดเจ็บหรือเสียชีวิต คุณจะเลือกข้อไหน ลดใช้ความเร็วขณะขับรถ ตั้งสติก่อนสตาร์ทเพื่อความปลอดภัยของตัวคุณและคนที่คุณรักด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง
ประชาธิปไตยต้องเดินหน้า เติมเต็มให้ครบด้วยการไปเลือกตั้งสวเพื่อทำหน้าที่กลั่นกรองกฎหมาย ควบคุมการทำงานของรัฐบาล และถอดถอนนักการเมืองที่ทุจริต อย่าลืมนะคะ ผู้ที่ลงทะเบียนขอใช้สิทธิเลือกตั้งสวในเขตและนอกเขตจังหวัด วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พบกันที่หน่วยเลือกตั้งกลาง โรงเรียนสภาราชินีสอง ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาจนถึง สิบห้านาฬิกา
หยุดความรุนแรง ยุติความขัดแย้ง หันมาสร้างสังคมให้เป็นสุข ด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง
ระบอบประชาธิปไตยเป็นระบอบการเมืองของประชาชนโดยประชาชนและเพื่อประชาชนมาช่วยกันสร้างประชาธิปไตยให้เข้มแข็งด้วยการขวนขวายศึกษาหาความรู้พัฒนาตนเองใช้สิทธิและหน้าที่พลเมืองที่ดีเข้าไปแสดงความคิดเห็นมีส่วนร่วมในการบริหารบ้านเมืองร่วมตัดสินใจในการใช้ทรัพยากรของชาติร่วมพัฒนาเศรษฐกิจสังคมทั้งระดับชุมชนจังหวัดและประเทศอย่างแข็งขันด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง ขั้นตอนการลงคะแนนเลือกตั้ง ตรวจสอบรายชื่อแสดงตนลงคะแนนลงลายมือชื่อ รับบัตรเลือกตั้งหนึ่งใบ เข้าคูหากาเบอร์เดียว หนึ่งเสียงรวมใจสามสิบมีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แปดนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภา มาเลือกคนดีที่ไม่ซื้อเสียงและไม่แอบอิงนักการเมืองมาเป็นสมาชิกวุฒิสภา
สังคมในระบอบประชาธิปไตยเป็นสังคมที่ยอมรับในความแตกต่าง การร่วมมือและการประนีประนอมนำไปสู่ฉันทามติ มหาตมะคานธี มหาวีรบุรุษของอินเดีย ตัวแทนแห่งสันติภาพกล่าวไว้ว่า การขาดความอดกลั้นคือรูปแบบหนึ่งของความรุนแรง และเป็นอุปสรรคของการเจริญเติบโตของจิตวิญญาณประชาธิปไตย หันหน้าพูดคุยกัน ยุติความขัดแย้งทางความคิด ยึดผลประโยชน์ส่วนรวมเป็นสำคัญ ด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง
อย่าปล่อยให้หนึ่งสิทธิ์ของคุณไร้ความหมาย อย่าปล่อยให้หนึ่งเสียงเป็นแค่ความหวัง รวมพลังไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภา สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา เข้าคูหากาเบอร์เดียว วันอาทิตย์ที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อย่าลืมไปเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภากันนะคะ
น้ำเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่า เป็นแหล่งสร้างชีวิต สร้างอาหาร ใช้เพื่อการอุปโภคบริโภค การเกษตร อุตสาหกรรม การคมนาคม ผลิตไฟฟ้า และการท่องเที่ยว ร่วมกันอนุรักษ์และพัฒนาแหล่งน้ำ เพื่อให้มีน้ำใช้อย่างเพียงพอตลอดไป
ค่ะคุณผู้ชมคะต่อไปเป็นช่วงของทีวีบริการนะคะ วันนี้บ่าวเอกจะมีข่าวสารอะไรมานำเสนอ ติดตามรับชมได้เลยค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับช่วงของทีวีบริการนะครับทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยช่องสิบเอ็ดจังหวัดตรังครับ ท่านผู้ชมก็สามารถส่งข่าวมาฝาก มาประชาสัมพันธ์กันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นข่าวประชาสัมพันธ์ต่างๆข่าวสมัครงานข่าวสมัครเรียนหรือว่าข่าวงานศพนะครับสามารถส่งมาได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นบนหน้าจอ จะประชาสัมพันธ์กันให้นะครับ มาถึงข่าวแรกของวันนี้ครับ เรียนผู้ใช้ไฟฟ้า ในจังหวัดตรังนะครับ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดตรังแจ้งว่า โปรดชำระค่าไฟภายในกำหนดเวลาในใบแจ้งหนี้ณจุดบริการ และการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ใกล้บ้านท่านนะครับ หากเกินกำหนดนะครับท่านอาจถูกงดจ่ายไฟฟ้าเป็นการชั่วคราว โดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับจะเตือนก่อนทาง เอส เอ็ม เอส และใบแจ้งเตือนสีฟ้านะครับหรือสีเหลือง สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด ห้า ห้า แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด สอง ในวันและเวลาราชการครับ เทศบาลตำบลห้วยยอดครับขอเชิญเที่ยวงานอาหารดีซี่ห้วยยอด และถนนคนเดิน ครั้งที่สิบประจำปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เริ่มงานครับระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ณ ถนนมหามิตรหน้าโรงเรียนห้วยยอด ผู้ที่สนใจนะครับก็สามารถไปร่วมงานกันได้ครับ อบต.นาข้าวเสียครับ สอบราคาจ้างก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก สายด่านขั้น เมืองทรงนามชลประทาน ผู้สนใจติดต่อขอซื้อเอกสารสอบราคาได้ครับตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่สิบแปดมีนาคมสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด สอบถามเพิ่มเติมได้ครับ ที่หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ เจ็ด ห้า ห้า เจ็ด สาม หนึ่ง ห้า แปด ในวันและเวลาราชการครับ อบต.กอเปียครับสอบราคาจ้างโครงการก่อสร้าง ระบบประปาหมู่บ้าน หมู่ที่เจ็ดบ้านน้องกอกตำบลกอเปีย ผู้สนใจติดต่อขอซื้อเอกสารสอบราคาได้ครับ ตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ยี่สิบห้ามีนาคมสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด สอบถามเพิ่มเติมได้ครับที่หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ เจ็ด ห้า ห้า เจ็ด ห้า หก เจ็ด เจ็ด ในวันและเวลาราชการนะครับ ศูนย์คริสตัลเลสิก โรงพยาบาลสงขลานครินทร์ให้บริการรักษา ภาวะสายตาสั้นสายตายาวและสายตาเอียงนะครับโดยทีมจักษุแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับ ผู้ที่สนใจเข้ารับการรักษานะครับ สามารถสอบถามรายละเอียดได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง ได้ในวันและเวลาราชการนะครับ สำหรับวันนี้ ก็หมดเวลาลงแล้วพบกับช่วงของทีวีบริการได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณบาวเอกนะคะสำหรับช่วงทีวีบริการค่ะต่อไปเรามาติดตามรับชมราคาสินค้าทางการเกษตรกันค่ะ ราคายางตลาดกลางหาดใหญ่ค่ะยางแผ่นดิบอยู่ที่ หกสิบสามบาทห้าสิบสตางค์ค่ะน้ำยางสดณโรงงานค่ะอยู่ที่ หกสิบห้าบาทค่ะ ราคาปาล์มน้ำมันจากกรมการค้าภายในนะคะผลปาล์มทลายค่ะอยู่ที่ สี่บาทเก้าสิบสตางค์ถึง ห้าบาทห้าสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะผลปาล์มร่วงค่ะอยู่ที่ แปดบาทต่อกิโลกรัมค่ะน้ำมันปาล์มดิบเกรด เอ ค่ะอยู่ที่ สามสิบสองบาทหกสิบหกสตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ พยากรณ์อากาศจากสถานีอุตุนิยมวิทยาตรังนะคะมีอากาศเย็นและมีหมอกในตอนเช้ากับมีเมฆบางส่วนและมีอากาศร้อนในตอนกลางวันลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงต่ำกว่า หนึ่ง เมตรห่างฝั่งมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรวันนี้ค่ะอุณหภูมิสูงสุดประมาณ สามสิบห้า องศาเซลเซียสวันพรุ่งนี้ค่ะอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียสค่ะวันนี้นะคะดวงอาทิตย์จะตกเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาสามสิบสองนาทีค่ะและวันพรุ่งนี้ค่ะดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา หกนาฬิกายี่สิบแปดนาทีค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเรามาต่อกันด้วยความรู้นะคะในเรื่องของบริเวณใดห้ามจอดค่ะ ข้อที่ แปด ค่ะในห้ามจอดในระยะ สิบห้า เมตร จากทางรถไฟจากทางรถไฟผ่านนะคะ ข้อที่ เก้า ค่ะ ห้ามจอดรถซ้อนคันกับรถคันอื่นที่จอดอยู่ก่อนนะคะ ข้อที่ สิบ ค่ะ ห้ามจอดบริเวณทางเข้าออกอาคารหรือทางเดินรถ หรือในระยะ ห้า เมตร จากปากทางเดินรถค่ะ ข้อที่ สิบเอ็ด นะคะในห้ามจอดในที่คับขันค่ะ ข้อที่ สิบสอง ค่ะ ห้ามจอดในระยะ สิบห้า เมตร ก่อนถึงบริเวณที่ติดตั้งป้ายหยุดรถประจำทาง และเลยไปอีก สาม เมตรค่ะ ข้อที่ สิบสาม ค่ะ ห้ามจอดในระยะ สาม เมตร จากตู้ไปรษณีย์ค่ะ ข้อที่ สิบสี่ นะคะ ห้ามจอดในลักษณะกีดขวางการจราจร และข้อที่ สิบห้า ค่ะ ห้ามจอดรถทางด้านขวาในกรณีที่เป็นทางเดินรถสวนทางกัน และก็เป็น สิบห้า ข้อง่ายๆนะความรู้ในเรื่องของบริเวณใดห้ามจอดนะคะ และสำหรับวันนี้ค่ะ รายการข่าวตรังยามบ่ายก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ สามารถติดตามรับชมได้ใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ